It's trap season, bro.
Uh, let me see you wow, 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 wow.
อ่า เย็นอ่ะ อ่า
Sweet, sweet music.
สวัสดีครับผม Rofter Love Love ครับหน้าร้อนอย่างนี้นะครับถ้าได้น้ำมะม่วงปั่นนะครับก็คงจะชื่นใจนะครับนี่เลยครับมะม่วงปั่นข้าวเหนียวมูนวอล์กครับนี่ อันนี้เลยนะครับและเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มชิมกันเลยนะคะในนี้ครับก็มีมะม่วงไอติมมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวมูนนะครับนี่และด้านล่างก็จะเป็นน้ำมะม่วงปั่นนะครับน่ากินสุดๆนะเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับนี่ แล้วก็เริ่มชิมที่ มะม่วงครับ นี่ อืม อร่อยมากครับ หวานมาก
When life is hard and the road is tough, just give me some music and give me some sweet, sweet love. Sweet,
นี่นะครับไอติมมะม่วง
Everybody here can say, we gonna make it anyway.
หอมมากครับ หอมกลิ่นมะม่วงมากครับอร่อยสุดๆเลย
In our own special way, music. Give me sweet love and a music. Uh, music. Give me sweet love and a music.
แล้วเราจะกินน้ำมันยังไงครับ
The vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music.
น้ำมะม่วงปั่นครับ
Sweet music. Uh, island life and the vibe is hot.
อร่อยมากครับแบบหวานมากมีกลิ่นมะม่วงด้วยครับหอมกลิ่นมะม่วงมาก เหมือนกินมะม่วงเลยครับแต่มันจะแบบเย็นๆแล้วก็ชื่นใจอะครับ อากาศร้อนๆดีมากเลยครับ
With that sweet music. Give me sweet music.
อ่า
มันเป็นยังไง
มันเย็น
เย็นเหรอ
อ่า เย็นอ่ะ อ่า อ่ะ นะ เราก็มากินต่อกันเลยนะครับ
Until the morning light, yeah. Oh, sweet music, sweet music. Give me some love and music. Sweet, sweet love and music. Sweet, sweet mu- music. Yeah. Sweet, sweet music. Give me some love and the music. Sweet, sweet love and music.
วันนี้สดชื่นมากนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้คลายร้อนได้ดีมากนะครับรอแบบๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย